สวัสดีค่ะ พี่น้องป้องปายทุกผู้ทุกคนจ้า ยายต่อมชุมแพมาอีกแล้วจ้าแซ่บบ้านๆจ้าพี่น้องมื้อนี้หุงข้าวเจ้ากินกับอัน ผัดขิงยามมื้อเช้าค่ะพี่น้อง แล้วก็มีน้ำพริกน้ำปลาถ้วยหนึ่งกับผัก สลัดกะหล่ำจ้าพี่น้อง อัน ยายต่อมมาสิหุงหม้อไฟฟ้าแล้วล่ะพี่น้องอันอันพอดี ไปที่ไปเสียบว่าซั่น ขาปลั๊กเพิ่นหักหรือบ่ได้ใช้ซ้ำหม้อไฟฟ้ายายต่อมก็เลยหุงใส่ซึ้งค่ะพี่น้อง หุงใส่ซึ้ง สามสิบห้านาที สุกพอดีเลยค่ะพี่น้อง หุงใส่ซึ้งเอา ง่ายๆบ่ต้องเปลียงไฟฟ้าเนาะพี่น้องเปลียงแก๊ส <laughs> ก็เปลียงแก๊สคือเก่าแต่ก็บ่เปลียงไฟฟ้า มาค่ะมากินข้าวง่ายกันจ้าพี่น้องกินกับผัดขิงน้ำพริกจ้า ผัดขิง ผัดอันหมู หมูขิง ใส่เห็ดหูหนู จ้ะพี่น้อง มีกะหล่ำมีต้นหอมเนาะมีต้นหอมมันเป็นกะหล่ำดอกยายเบิ่งผิด ใส่เห็ดหูหนูแล้วก็หมู ขิง พริกจ้ะนี่แหละเนาะผัดอันซื้อมาอาหารถุงค่ะพี่น้องแล้วก็มีน้ำพริกน้ำปลายายกินบ่หมดเอาใส่ตู้เย็นไว้มากินใหม่ แห้งหลายมื้อแห้งแซ่บเด้อจ้ะพริกน้ำพริกสดน้ำพริกน้ำปลาจ้ะพี่น้อง แล้วก็หุงข้าวเจ้าจ้ะมื้อนี้แล้วก็มีสลัดมีกะหล่ำแหน่นิดหน่อยแอมเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง อาหารเช้ามื้อนี้ ก็มีแค่นี้ละจ้าอาหารเช้ายายต่อม มาเด้อจ้ามาเด้อพี่น้องสุผู้สุคนจ้าทั้งคนเก่าคนใหม่เนาะจ้าเนาะขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชม ยายต่อมชุมแพแซ่บเป็นบ้านจ้าพี่น้อง ขอขอบคุณหลายๆจ้าที่เข้ามากดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามยายต่อมชุมแพแซ่บเป็นบ้านเพื่อสิได้ เบิ่งคลิปใหม่ๆของยายต่อมเนาะค่ะพี่น้องขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อที่เข้ามา พี่น้องเอ้ย ยายต่อมมีเวลา กะ สิเข้าไปเยี่ยมพี่เยี่ยมน้องคือกันล่ะจ้าให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะพี่น้องเนาะ ยายกะสิพยายามจ้ะสิไปซ่าจักหน่อยไปปุ๊บยายกะ ย่านผิดกฎเนาะค่ะเนาะก็ให้เวลาสองสามมื้อเนาะพี่น้องเนาะค่อยไปเนาะ เยี่ยม กัน ต่างคนต่างให้กำลังใจกันเนาะค่ะ เมื่อวานยายต่อมก็บ่ได้ออกคลิปเด้อพี่น้อง เมื่อวานนี่ก็ได้ยายบ่ได้เฮ็ดคลิปหยังเลยจ้ะ มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เอาเมนูอาหารไทยให้เบิ่งจ้ามื้อนี้หุงข้าวเจ้าหุงข้าวเจ้าใส่ซึ้ง แล้วก็มีน้ำพริกน้ำปลาซื้อผัดขิงมาค่ะพี่น้องส่ำนี้ล่ะจ้า ขอขอบคุณหลายๆจ้าทั้งคนเก่าคนใหม่ค่ะพี่น้องค่ะอายุมั่นขวัญยืนร่ำรวยร่ำรวยสุขภาพแข็งแรงกันเด้อจ้าเด้อทั้งคนไทยคนลาวต่างประเทศเฮาจ้าพี่น้องป้องปายประเทศลาวเฮาจ้าประเทศไทยเมืองนอก เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าค่ะ ขอขอบคุณหลายๆจ้า ไปแล้วจ้าสวัสดีจ้า คลิปหน้าพบกันใหม่ค่ะพี่น้อง